แนะนำพิพิธภัณฑ์มัมมี่แห่งกัวนาคัวโต ศูนย์รวมมัมมี่หน้าร้อนที่ชวนขนหัวลุกนะคะ เรามาดูกันว่าบรรยากาศอันชวนน่าหดหู่แห่งพิพิธภัณฑ์มัมมี่แห่งกัวนาคัวโต พาชมบรรยากาศชวนหดหู่ณพิพิธภัณฑ์มัมมี่แห่งกัวนาคัวโต ซึ่งมัมมี่ที่นี่ล้วนมีใบหน้าหวาดกลัว หน้าหวาดกลัวและบางร่างก็มีเบื้องหลังที่แสนทุกข์ทรมานเพราะถูกฝังทั้งเป็น เราจะมองย้อนกลับไปเมื่อราวปีคศ 1829 ถึง 1851 ที่เมืองกัวนากัวโตประเทศเม็กซิโกได้เกิดเหตุอหิวาตกโรคระบาดทำให้ล้มตายเป็นจำนวนมากทำให้ต้องเปิดสุสานใหม่หลายแห่งเพื่อฝังศพ คนที่เสียชีวิตจะถูกฝังทันทีเพื่อป้องกันการแพร่เชื้อ แต่ความเร่งรีบและสับสนวุ่นวายได้นำไปสู่ความผิดพลาด ผู้ป่วยจำนวนไม่น้อยถูกฝังทั้งเป็นในขณะใกล้ตาย หรือยังไม่ใกล้ตายด้วยซ้ำจนมีความเชื่อว่านี้คือสาเหตุของใบหน้าชวนหดหู่ของมัมมี่ที่นี่ แม้ในทางวิทยาศาสตร์สภาพใบหน้าชนิดนี้เกิดขึ้นได้ค่อนข้างบ่อยในกระบวนการย่อยสลาย แต่ในความทรมานจากการถูกฝังทั้งเป็นก็ไม่ใช่เรื่องโกหกแต่อย่างใด หนึ่งในนั้นคือหญิงชื่ออิกนาเซียที่ป่วยโรคประหลาด หัวใจหยุดเต้นหลายครั้งและไร้ชีพจรไปนานกว่า1วัน ญาติพี่น้องคิดว่าเธอตายแล้ว และให้นำศพไปฝัง พวกเขาเชื่ออย่างนั้นตลอดมาจนกระทั่ง1ปีให้หลัง มีการขุดศพของอิกนาเซียขึ้นมา ทุกคนก็ต้องช็อก เมื่อพบว่าศพของเธออยู่ในสภาพก้มหน้าลงต่ำ ปากกัดแขนตัวเอง มีรอยขีดข่วนที่หน้าผาก และพบเลือดอยู่ในปาก แสดงให้เห็นว่าเธอยังไม่ตายในช่วงเวลาที่ถูกฝัง และคงทุกข์ทรมานแสนสาหัสก่อนจากโลกนี้ไป ต่อมาในช่วงคศ 1870 ถึง 1958 เมืองกวานาคัวโต มีการเก็บภาษีฝังศพ และมีการเคลียร์สุสานอยู่ต่อเนื่อง โดยศพไหนที่ครอบครัวไม่ได้จ่ายภาษีจะถูกขุดขึ้นมาจากหลุม และน่าเหลือเชื่อจริงๆ ที่ศพจำนวนหนึ่งซึ่งถูกขุดขึ้นมานั้น ได้แปรสภาพกลายเป็นมัมมี่ตามธรรมชาติ ไม่มีการเน่าเปื่อยจนเห็นแต่กระดูกแต่อย่างใดทั้งนี้คาดกันว่าน่าจะเป็นเพราะสภาพภูมิอากาศกึ่งแห้งแล้งของเมืองกัวนาคัวโต ดินที่มีสภาพแตกระแหง และโลงศพเล็กๆที่ทำมาจาก พอดีตัว ทำให้เกิดภาวะขาดออกซิเจน ศพที่ถูกฝังลงไปใต้ดินหยุดการย่อยสลายและกลายมาเป็นมัมมี่อย่างที่เห็น หลายปีผ่านไปศพก็ถูกขุดขึ้นมาศพแล้วศพเล่า ทำให้ในที่สุดอาคารที่เก็บศพก็เต็มไปด้วยร่างมัมมี่ ซึ่งมีสีหน้าชวนหดหู่ และอาคารแห่งนี้ก็ค่อยๆเปลี่ยนเป็นพิพิธภัณฑ์ขนาดย่อม เมื่อร่างมัมมี่ได้รับความสนใจจากผู้คนอย่างมากในช่วง 100 ปีก่อน จึงมีการเก็บค่าเข้าชมนับตั้งแต่นั้น ปัจจุบันอาคารแห่งนี้ได้กลายเป็นพิพิธภัณฑ์มัมมี่แห่งกัวนากัวโต จัดแสดงมัมมี่อย่างน้อย 59 ร่างในจำนวนกว่า 111 ร่างที่เก็บรักษาอยู่ภายในพิพิธภัณฑ์ โดยมัมมี่เหล่านี้ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมเม็กซิกัน สะท้อนถึงวันแห่งความตาย และเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์แห่งกัวนากัวโต